ทำไมเราถึงยังไม่พบมนุษย์ต่างดาว แม้เอกภพจะกว้างใหญ่ไพศาลและเต็มไปด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วน แต่ทำไมเราถึงยังไม่พบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกเลย พวกเขาเหล่านั้นหายไปไหน จึงมีข้อถกเถียงและตั้งทฤษฎีขึ้นว่าทำไมเรายังไม่เจอมนุษย์ต่างดาวเลย ทฤษฎีที่ 1 มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง แต่เราไม่มีเทคโนโลยีตรวจจับพวกเขาได้สัญญาณที่พวกเขาส่งอาจไม่ใช่คลื่นวิทยุ หรือพวกเขาใช้เทคโนโลยีที่สูงกว่า จนเราไม่สามารถเข้าใจได้ หรือบางทีสัญญาณอาจส่งมานานแล้ว และเรายังไม่ได้เปิดเครื่องรับฟังในช่วงเวลานั้น ทฤษฎีที่ 2 มนุษย์คือสัตว์เลี้ยงของพวกเขา พวกเขาอาจเฝ้าดูเราแบบเงียบๆ โดยไม่แทรกแซงใดๆ เพื่อเฝ้าดูวิวัฒนาการว่าจะไปในทิศทางไหน เหมือนเราดูสัตว์ในตู้กระจก ทฤษฎีที่ 3 เราพัฒนาเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปในจักรวาล อาจยังไม่มีอารยธรรมอื่นเลยในตอนนี้ แต่จะมีในอีกล้านปีข้างหน้า หรือพวกเขาเคยวิวัฒนาการตัวเองไปไกลมากและสูญพันธุ์ไปนานแล้ว ก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิด และทฤษฎีที่ 4 เราอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด โลกที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยและสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะต้องมีเงื่อนไขซับซ้อนมหาศาล สิ่งมีชีวิตอาจมีโอกาสเกิดขึ้นได้ แต่การพัฒนาและวิวัฒนาการไปถึงระดับที่สามารถสื่อสารได้นั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก